สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เอ ที by Money อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผม ก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ตรงความคิดเห็นหรืออธิบายเพิ่มเติมด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็เปิดแอปเข้ามาเลยนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับหน้าแรกก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็เรามาดูในส่วนของการถัดไปนะครับ จะเป็นหน้ามินิเกมนะครับผม นี่นะครับ หน้ามินิเกม ก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าใครกดเข้าไปเล่นแล้ว ก็จะมีวงสีส้มๆขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนผมจะไม่ได้เข้าให้ดูนะครับ ผมจะสอนแบบเร็วๆเลยนะครับผม ก็เรามาดูในส่วนของการถัดไปของหน้ากิจกรรมนะครับ นี่นะครับ ก็กดเข้ามาตรงหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับ ก็จะมีการล็อกอินทุกวันนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้ทุกวันเลยนะครับ ก็จะส่วนต่อไปก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ผมก็เชิญไปแล้วสี่คนนะครับ ก็ได้รับมาสามบาทยี่สิบสามสตางค์นะครับผม ก็เข้ามาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปผมก็ใส่รหัสเชิญให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรหัสเชิญของผมก็ ซี อาร์ แปด เอ็น ที เอส อาร์ นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตารางของคนที่เชิญเพื่อนได้เยอะนะครับ ถ้าใครยิ่งเชิญเยอะยิ่งได้เงินเยอะนะครับผม นี่ก็เรามาดูในส่วนของการถัดไปนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะมีส่วนของการหาเงินก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหรียญก็จะได้รับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับผม ก็กดเข้ามาตรงที่คำว่าถอนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็รอโฆษณาสักครู่นะครับผม กดข้ามไปเลยนะครับ กดทิ้งไปเลยนะครับ ก็ผมจะมีอยู่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสิบเจ็ด คอยนะครับ ก็ส่วนของการถอนเงิน ก็จะถอนทาง True Money และเติมเงินเข้าซิมนะครับผม ส่วนของผมก็ถอนไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูประวัติ ก็จะมีหนึ่งบาท แล้วก็หกบาทนะครับผม ผมก็ถอนไปแล้วนะครับ เข้าจริงนะครับ ได้จริงนะครับ ก็ใครที่สมัครสมาชิกใหม่ก็มีการถอนหนึ่งบาทถอนฟรีนะครับ ส่วนผมก็ถอนไปแล้วนะครับ ก็จะมีของผมก็จะมีตามนี้นะครับ ก็รบกวนใส่รหัสเชิญให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครใส่ให้ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง เอส ที by Money ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เอส ที by Money ด้วยนะครับผม